ไป เราไปเดินเออไปจ๊ะทิงจาโชว์ เอฟ ซี หน่อยแล้วแจง อ่าเดี๋ยวเราจะจ๊ะทิงจาโชว์ควาญแจ็คบอก เอฟ ซี ดูเยอะก็ต้องโชว์กันสักหน่อยนะคะ วันนี้ไม่มีแดดด้วยอากาศดีนะคะ
ไม่พี่กูจะวิ่งนะ
เดี๋ยวเราดูนะคะน้องแซมยังไม่เคยเห็นท่าเลยสิ อ้าวน้องแซมก็ไม่เคยเห็นนะคะ
พี่รู้ล่ะ
ได้สองร้อยแสดงพันหนึ่ง ให้จุ๊บแจงอ้าวคุณพี่พัฒนาพรได้เลยค่ะแซมเอาโทรศัพท์มาอ่ะหนึ่งสองสามไหนไหนจ๊ะทิงจาวิ่งใหญ่ <laughs> แจง เอฟ ซี เก้าร้อยกว่าคนรอดูจ๊ะทิงจาหนูอยู่ เอาใหม่เอาใหม่ตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักใหม่นะคะ
ทำอะไรพี่ ทำยังไงเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ควานก็
เดี๋ยวรอดูแจงก่อน
ทั้งควานทั้งช้าง
อ่ะ หนึ่งสองสามไหนจ๊ะทิงจา ไหนไหนเออ นิ่ง นี่ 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 นี่นะคะโชว์แล้วโชว์แล้ว
เตะโดนขาควานพี่
โชว์แล้วนะคะทุกคน
ระบบระบบจูงหูนะครับ
อ่ะเดี๋ยวโชว์ก่อนเดี๋ยวโชว์ก่อนอ่ะ จะทิงจาก็จะลวนๆหน่อยนะคะจะทิงจา
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ควานไปหมดแล้วควาน ทำไมสุพจน์ไปอยู่ไกลยังเลยพี่
หนึ่ง สุพจน์ไปกินหญ้าอยู่ข้างหลังนู้นอ่ะหนึ่งสองสามแจง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ทำได้แต่ขาซ้ายนะพี่
ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อะไรของเธอ ตั้งหลักไกลมากนะคะตั้งหลักไกลมาก เอาตั้งหลักหลายรอบแล้วด้วยนะคะ
สามรอบแล้ว
เอาใหม่อ่ะพร้อมค่ะ ก่อนแจ็คเหนื่อยแล้ว หนึ่งสองสาม เนี่ยดูก็ยกขาแบบขี้เกียจเอ้ย นี่ นี่ นี่
อย่าเตะขาควาน
ไปตั้งหลักไกลนะคะกระโดดได้สามก้าว
ถ้ายิงพี่แจ็คนะให้ บิดกระจังนะพี่แจ็ค
กระโดดได้สามก้าวนะคะ เดี๋ยวเอากล้วยให้แจงก่อน
ก็ตื้อแต่ครับ
นี่เดี๋ยวกล้วยเรา
โอ้ยหนึ่งวีแต่จบกันเหมือนกับเป็นเป็นอันเนี้ย
แบ่งเองแบ่งเป็นหนึ่งลูกสิ หนึ่งลูกรู้จักหนึ่งลูกไหม
อย่างนี้นะ
เออหนึ่งหน่วย ให้แจงกินก่อน อ่ะให้กินก่อนหนึ่งลูก เอาเสียงก่อนเร็ว มีกล้วยมีกล้วยทำได้ทุกอย่าง เอากล้วยมาล่อ วันนี้แต่บอลให้เข้านะกองเชียร์เยอะเลยใช่นะคะ นี่ กินไปก่อนลูกหนึ่ง เอามาอีกสองลูกแซมอีกสองลูก มีเด็กแบ่งกล้วยอยู่นะคะอ่ะ แต่จะทิงจาต้องมีกล้วยล่อนะคะจุ๊บแจงทำอะไรก็ก็ต้องมีกล้วยนะคะ อยู่บ้านแหละ
ไม่บอก
สระก็ล้างล้างไว้แล้ว
ไม่ไม่ให้เล่น
โอ้โอ้โอ้ดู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 วิ่งด้วย พอมีกล้วย พอมีกล้วย ตอนมีกล้วยกับตอนไม่มีกล้วยนะคะนี่นี่ดูตอนมีกล้วยอันนี้อันนี้ อ่ะกระโดดสูงมาก ตอนไม่มีกล้วยนี่แบบหมดแรงมากนะคะ พอไม่มีพอมีกล้วยมานะคะดูดู
อันนี้ไว้ดู ไว้บอก
หนึ่งสองสาม โอ้โหกระโดดสูงมาก กระโดดสูงมากนะคะโอ้นี่แค่ลูกเดียวแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะกล้วยคุณ เนี่ยเราต้องแอบแอบ อ๋อจะให้กินก่อนเตะ ต้องรอบอกพลอยเตะก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกินตอนจะเข้าสนามนะคะไปเราไปดูนักกีฬาเตะบอลกันดีกว่า